สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกวันครับ กับช่วงของ Blues Today นะครับ ก่อนที่จะไปติดตามข่าวที่น่าสนใจวันนี้ครับ ว่ามีอะไรกันบ้างเนี่ย ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ You Drink Don't Drive ครับ ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยจาก Suzuki Swift จี แอล Next ครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัดนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ข่าวที่น่าสนใจก็มีหลายเรื่องเลยครับ ก็จริงๆเมื่อวานนี้มีผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ หลักๆก็น่าจะเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะฮะ ก็คือนิวคาสเซิล ที่แพ้ให้กับอาร์เซนอลไปนะครับศูนย์ประตูต่อสอง แล้วก็เวสต์แฮมครับ ก็เอาชนะแมนยูไนเต็ดได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมในการลุ้นเรียกว่า top four นะครับ แมนยูไนเต็ดก็เริ่มระส่ำแล้วนะครับ หลังจากแพ้สองเกมติดต่อกันนะครับ ส่วนข่าวของเชลซีมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่แฟรงค์แลมพาร์ดครับ พูดถึงเพลงเชียร์ที่แฟนบอลร้องโจมตีท็อดโบลี่ครับ เขาบอกว่าแฟนบอลผ่านช่วงเวลาประสบความสำเร็จมามากมายครับ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเคยชินไปแล้ว พวกเขาจะยืนหยัดไปกับสโมสรต่อไป พวกเขาคือกลุ่มแฟนบอลอันยอดเยี่ยมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสนับสนุนให้ด่าท็อดโบลี่ด้วยหรือเปล่านะ สำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ขณะที่โนนี่มาดูเอเก้ครับโพสต์ถึงชัยชนะนัดล่าสุดครับ บอกว่าถึงเวลาสร้างอนาคตต่อจากชัยชนะเหนือบอร์นมัธนะครับ ก็หวังว่าจะชนะได้อย่างต่อเนื่องนะ ย้ำอีกครั้งว่าเดี๋ยวเราจะเจอกับ Nottingham Forest นะครับในเกมนัดต่อไปนะครับ ขณะที่คอนอร์กาลาเกอร์ครับชื่นชมมาดูเอเก้และเบอร์ดูเบเดชิลครับ ก็ บอกว่าทั้งคู่คือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างชัดเจนครับ บางทีพวกเขาไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนัก เพราะเรามีนักเตะในทีมเยอะเหลือเกิน แต่พวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และความยอดนิยมในสนามนะครับ ขณะเดียวกันครับ มีรายงานบอกว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สิบแปด เกมติดต่อกันโดยไม่ได้พักเลยนะครับ นับตั้งแต่เขาเดบิวต์กับทีมเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็เล่นทุกเกมเลยนะสำหรับทางเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ ขณะเดียวกันครับ ก็มีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยมีกลุ่มนักเตะอายุน้อยที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในยุโรปครับ โดยมีนักเตะอย่างโนนี่มาดูเอเก้ มิไฮโลมูดริกครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส เลวายโควิล ริสเจม เวสลีย์โฟฟาน่า และอีกหลายคน แต่ดูเหมือนว่าทีมเนี่ยต้องการความสมดุลการขายนักเตะประสบการณ์สูงอย่างจอร์จินโญ่ทำให้ทีมคู่แข่งนั้นเป็นเรื่องน่าละอายครับ ขณะที่ไบเยิร์นมิวนิกและแมนซิตี้เนี่ยก็ตกเป็นข่าวว่าต้องการมัตเตโอโควาซิชก็น่าจะบอกอะไรคุณสักอย่าง ไหนจะมีข่าวการขายเมนดี้และการไม่ยอมต่อสัญญาของกองเต้เสียทีทั้งที่พวกเขาคือแกนหลักของทีมในชุดแชมป์ยุโรป นอกจากนี้ครับซีซั่นหน้าเชลซีจะเหลือนักเตะผู้นำจริงๆแค่สเตอร์ลิงกับเตียโกซิลวาซึ่งยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ในรายของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับอันนี้เห็นด้วยเลยครับก็สื่อเขาคงกังวลเรื่องของการที่เชลซีไม่มีนักเตะ senior อยู่ในทีมก็อาจจะมีผลเช่นกันนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าเชลซีเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอสี่สิบล้านยูโรครับเพื่อคว้าตัวอังเดรโอนาน่ามาร่วมทีมซึ่งยากที่อินเตอร์มิลานจะปฏิเสธนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะถ้าเป็นสี่สิบล้านยูโรจริงๆนะฮะ ขณะที่สื่อสเปนครับอ้างว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวเอดูอาร์เมนดี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยทีมแชมป์ของเยอรมันเนี่ยจับตาเมนดี้มานานแล้วในฐานะตัวแทนของโมเนลนอยเยอร์ที่อายุมากขึ้นทุกทีครับนอกจากนี้เมนดี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะสมกับแผนงานของโทมัสทูเคิลนะครับก็ถือว่าเป็นเรียกว่านายเก่ากันนะครับแล้วก็จริงๆบาเยิร์นเนี่ยเขามีทางแยนซอมเมอร์อยู่แล้วนะครับก็เชื่อว่าน่าจะไปเบียดตำแหน่งกันสนุกนะระหว่างเมนดี้กับซอมเมอร์นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยมีคลิปจาก TikTok ของเอ่อเหมือนสื่อเจ้าหนึ่งหรือแฟนบอลเจ้าหนึ่งเนี่ยนะฮะ ถ่ายให้เห็นปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับตอบคำถามเรื่องอนาคตของตัวเองผ่านทาง TikTok เนี่ยนะครับเขาบอกว่าผมต้องการย้ายกลับไปบาร์เซโลนาแต่เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับก็แกกำลังไปเที่ยวนะแล้วก็มีคลิปแบบนี้หลุดออกมานะครับ นอกจากนี้ฟาบิโซโรมาโน่ครับรายงานว่าโอบาเมยองเนี่ยจะย้ายออกจากเชลซีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยบาร์ซ่าต้องการเซ็นสัญญากับเขาแต่ยังติดปัญหาเรื่องเงินทางเลือกเดียวที่บาร์ซ่าทำได้คือดึงไปร่วมทีมแบบฟรีเอเย่นโดยนักเตะเองก็ต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงนะครับงานนี้นี่บาร์ซ่านี่คุ้มเต็มๆนะฮะสำหรับโอบาเมยองนะครับ ขณะที่ The Telegraph ครับ บอกว่าทางคาดว่าเขาคาดว่ามาริโซ โปเชติโน่เนี่ยต้องการให้มีการลดขนาดทีมชุดใหญ่ลงก่อนเข้าช่วงปรีซีซั่นแม้ตอนนี้เขาจะยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านักเตะหลายคนน่าจะถูกโละนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยมีสามสิบคนครับมันดูเยอะเกินไปหน่อยนะก็เดี๋ยวจะควบคุมลำบากนะครับ ขณะเดียวกันไซมอนฟิลิปบอกว่าแผนการเสริมทัพเบื้องต้นของเชลซีคือต้องการกองหน้าใหม่นะครับโกใหม่และนักเตะหมายเลขหกคนใหม่นะครับก็เป็นเหมือนข่าวที่เคยเล่ามาโดยตลอดนะฮะกองหน้าผู้รักษาประตูแล้วก็นักเตะหมายเลขหกซึ่งนะฮะก็ผู้รักษาประตูนี่น่าจะเป็นอังเดรโอนาน่าส่วนนักเตะหมายเลขหกเนี่ยก็พวกมานูโคเน่ดีแคนไรซ์ส่วนกองหน้าแน่นอนครับเราก็คงต้องเรียกว่า วิ่งเข้าหาพวกโอซิมเฮนกอนซาโลรามอสอะไรพวกนี้ผมว่ามีข่าวแน่นอนนะฮะซัมเมอร์นี้นะครับ ขณะที่ไซมอนฟิลิปก็บอกว่าเชลซีจะกลับเข้าสู่ตลาดเพื่อหากองหน้าคนใหม่ครับโดยสนใจไปที่อีวานโทนี่ด้วยนะครับของเบรนท์ฟอร์ดเพื่อนำเข้ามาแก้ไขปัญหาปืนฝืดนะครับ ขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่าการที่แวงซองกอมมานีต่อสัญญากับเบอร์ลี่ออกไปแล้วถือว่าเป็นการยุติข่าวเชื่อมโยงของเจ้าตัวกับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของเชลซีในทันทีนะครับซึ่งจริงๆแล้วดูแล้วก็ไม่น่า ที่จะมาคุมเชลซีอยู่แล้วนะครับสำหรับแวงซองกอมบานีก็เลียมทูมี่น่าจะโพสต์แบบในแนวประชดอะไรแบบนั้นนะฮะ ขณะที่ไซมอนฟิลิปก็บอกว่าดีแคนไรซ์ครับคือนักเตะในแบบที่เชลซีขาดหายไปในช่วงเวลานี้ครับไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับเราต้องทำทุกวิถีทางในการดึงดีแคนไรซ์มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งการไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยผมบอกเลยไม่ง่ายนะสำหรับในเคสของดีแคนไรซ์นะครับ นอกจากนี้ครับก็บอกว่าดีแคนไรซ์เนี่ยคือนักเตะ แบบที่กองกลางเชลซีขาดแคลนในตอนนี้เชลซีไม่ควรเลือกว่าจะซื้อดีแคนไรซ์หรือลาเวียแต่ควรซื้อทั้งสองคนมาเลยด้วยซ้ำเพื่อสร้างทีมใหม่ให้สมบูรณ์ในซัมเมอร์นี้มันคงเป็นเรื่องเศร้ามากหากไรซ์เลือกไปอยู่กับอาร์เซนอลนะครับแน่นอนฮะถ้าไรซ์ไปอยู่กับอาร์เซนอลนี่ก็ผมเชื่อว่าเมสันเมาส์อาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ได้นะครับรวมไปถึงของดีเนี่ยถ้าตกในมืออาร์เซนอลนี่ผมว่าทีมเขาจะยิ่งแข็งแกร่งแล้วก็เขาจะ speed หนีเราไปมากกว่าเดิมนะครับ อ่ะก็นี่เป็นข่าวครับที่นำมาฝากกันนะฮะอาจจะไม่ได้มีเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เป็นข่าวเรื่องของการซื้อขายย้ายทีมนะครับก็เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่าครับกับการที่เราจะซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่กองหน้ารวมไปถึงกองกลางหมายเลขหกแล้วก็ในทั้งสามตำแหน่งนี้อยากได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับรับฟังข่าวกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ